เป็นไปตามคาดคงจะไม่มีอะไรแปลกประหลาดไปมากกว่านี้ พระราชินีทรงนำทีมเรือใบวายุเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งของ race ที่สองในรายการภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามนาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ประจำปีนี้ ณ บียอนกะตะ ตำบลกะรน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต โดยมีนายเควิน โรเบิร์ต วิทคราฟ ประธานคณะกรรมการจัดการการแข่งขัน พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมคณะกรรมการจัดงาน นักกีฬา ผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเรือ เสด็จไปยังเรือใบหมายเลข ที เอช เอ เจ็ดสอง เพื่อทรงเข้าร่วมการแสดงแข่งขันเรือใบ ในนามทีมวายุ โดยในวันนี้ทรงทำหน้าที่เป็น Navigator หรือผู้ควบคุมทิศทางเรือด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการบิน จึงทรงทำให้สามารถคำนวณทิศทางลมอันแปรเปลี่ยนในทะเลได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งเมื่อปีที่แล้วยังคงได้ทรงศึกษาในหลักสูตรซึ่งประกอบไปด้วยการพยากรณ์ลมฟ้าอากาศ การใช้เครื่องมือในการควบคุมพยากรณ์ทิศทางเรือสำหรับการแข่งขันกลางปี และการวิเคราะห์ข้อมูลทิศทางลมจึงทรงสามารถพยากรณ์ทิศทางลมให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพื่อนำเรือไปในทิศทางและเป้าหมายที่กำหนดได้อย่างรวดเร็ว และมีความปลอดภัย การแข่งขันเรือในวันนี้เป็นการเก็บคะแนนใน race ที่สอง มีเรือทั้งหมด สาม ลำจาก สอง ประเทศก็คือประเทศไทยและประเทศออสเตรเลีย เข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งเรือใบประเภทนี้ถือว่าเป็นเรือขนาดใหญ่ที่สุด ที่ใช้ในการแข่งขันระดับนานาชาติ ต้องอาศัยทักษะขั้นสูงของลูกเรือในการบังคับเรือให้เข้ากับสภาพลมและคลื่นที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สำหรับผลของการแข่งขันของ race ที่สอง ทีมเรือใบวายุ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้าร่วมแข่งขันด้วย ทำคะแนนเป็นอันดับที่หนึ่ง อันเน้นย้ำถึงจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันอันเข้มแข็ง และพระราชปณิธานในการสืบสานกีฬาเรือใบของไทย ส่งเสริมแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่ ซึ่งการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานในครั้งนี้มีเรือเข้าแข่งขันจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำ ประกอบไปด้วยเรือเล็ก เจ็ดสิบหก ลำ เรือคนพิการ หก ลำ และเรือใหญ่ สามสิบแปด ลำ มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า คนจาก สิบ กว่าประเทศ อาทิออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สวีเดน เบลเยียม จีน เยอรมนี สิงคโปร์ มาเลเซีย ฝรั่งเศส เป็นต้น ซึ่งการแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ หก ธันวาคม ณ หาดกะตะ ตำบลกะรน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต